When I tell you I'll be fine, I still want you by my side. Please just try to read between the lines.
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม Golf_CryptoWeekEnd นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Fish Crypto นะครับ EP ที่ 2 นะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงรีวิวภาพรวมของตัวเกมนะครับ แล้วก็แนะนำขั้นตอนของการเล่นเกมคร่าวๆนะครับ ก็หลังจากผ่านไปที่ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือปาเกตครบ 3 รอบนะครับ ผมได้เหรียญทั้งหมดเนี่ย 217 เหรียญนะครับ แล้วก็ ปลานะครับ เรามาขายปลากัน ปลาเยอะมากครับ ต้องขายทีละตัวด้วย <coughs> เรียบร้อยนะครับ หลังจากขายปลาเสร็จสิ้นนะครับ ก็เป็นอันสรุปว่าได้ประมาณ 1,042 เหรียญนะครับ ก็ ถ้าถอนเลยเนี่ย ไม่ได้นะครับ ต้องรอครบ 4,000 โดนแท็ก 5% นะครับ ก็เฉลี่ยระยะเวลาคืนทุนเนาะ 16,800 นะครับ หาร 1040 ประมาณ 16 วันนะครับ 16 วันกว่าๆนะครับ ถ้าราคาเหรียญไม่ร่วงนะ <coughs> ราคาเหรียญก็ยังไซด์เวย์อยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่า ผมจะคืนทุนเมื่อวันครบ 16 วันหรือเปล่า แต่ถ้าราคามันร่วงไม่เยอะเนี่ย ก็อยู่ในเฉลี่ยที่ประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งคืนทุนนะ สำหรับผม อาจจะเป็นเพราะได้เบ็ด อีพิกด้วยหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุน ก็พิจารณายอมรับความเสี่ยงด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการ รีวิว อัปเดตในส่วนของ รายได้ต่อวันครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ